ครับเด็กๆเล่นกันสนุกสนานครับมาดูกันสไลเดอร์ครับน้องๆเขาเล่นกัน เป็นภาพที่สนุกสนานครับผม มาลงมาลงมาจะถ่ายลง YouTube เร็ว ไหลดีๆนะเดี๋ยวดังจะค่อยไหลลงไปนี่ครับเอาไปแล้วครับสไลเดอร์แล้วครับน้องๆครับผมค่อยๆไปครับ ครับน้องๆสไลเดอร์น้ำตกที่น้ำตกธารารักษ์นะครับโอเคครับผมโอ้ยเบาๆ โอ้ยตายตายเอาตัวน้อยนี่กล้าไหมเอาลองดิ ค่อยๆไป เอาไอ้ตัวน้อยไปแล้วครับเอาไอ้ตัวน้อยไปอีกคนหนึ่ง เอาไปแล้วครับเอาใจเย็น <laughs> นะครับผมที่น้ำตกนะครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับเด็กๆสนุกครับ เอาตัวน้อยมา มา ตัวน้อยมา สนุกครับ มาเร็ว เฮ้ยเบาๆโอ้ยตายใจไม่ดีกับมันว่ะ โอ้ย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 เบาๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยเบาๆ มันไม่ถลอกบอกเบิกมันไงหลังโอ้ยตาย ตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยพอแล้วครับ งั้นไปกันแล้วครับหนุ่มๆสไลเดอร์ดอยครับผม
หนุ่มพนาชาแนลพามาเที่ยวชมน้ำตกธารารักษ์นะครับผม
สนุกครับผม
นี่คือส่วนของน้ำตกธารารักษ์แห่งนี้นะครับ มีความสวยงามเป็นยังไงมั่งครับสู้น้ำตกใหญ่ๆเขาได้ไหม แต่ก็สวยสดงดงามอีกแบบหนึ่งนะครับ จูเหลอจิเลโคนะครับตรงนี้ภาษาอะไรเขาผมแปลก็ไม่ได้น่าจะเป็นภาษากะเหรี่ยงภาษาอะไรสักอย่าง นะครับน้ำตกตรงนี้ก็ สูงสวยดีนะครับเป็นน้ำตกที่สวยงามน้ำตกหนึ่งครับน้ำตกนี้ครับ คนมาเที่ยวตรงนี้ก็เป็นสถานที่แบบ สวนน้ำอีกที่หนึ่งที่ธรรมชาติเขาสร้างขึ้นมา น้ำตกจะตกมาจากด้านบนนะครับ แนวโดยแนวคล้ายๆกับ แนวของน้ำตกสิริภูมิที่บนยอดดอยอินทนนท์นะครับ จะตกมาจากภูเขาสูงนะครับน้ำตกแห่งนี้นะครับคือน้ำตกธารารักษ์นะครับผม ครับนี่คือส่วนของน้ำตก ที่ตกมาจากหน้าผาสูงชันนะครับนี่คือน้ำตกธารารักษ์นะครับ เดี๋ยวพนาชาแนลจะพาไปดู ด้านในน้ำตกว่าเป็นยังไงด้านนี้ก็จะเป็นสวนน้ำนะครับ ที่ให้นักท่องเที่ยว มา ชมดูกันนะครับผมในส่วนของน้ำตกแห่งนี้โอ้ยปลาเยอะครับปลาตะเพียนครับ ระวังน้ำตกนี่ครับปลาเยอะมากครับนี่คือปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆเลยครับโอ้โหปลาตะเพียน เยอะมากครับไม่มีอาหารมาให้น้องเขา โอ้โหเห็นเสื้อแดงแล้วมั้งเนี่ยครับระวังมัจฉาปลาครับ ปลาตะเพียนล้วนๆครับนี่คือน้ำตกส่วนของน้ำตกธารารักษ์แห่งนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไป เยี่ยมชมด้านบนของน้ำตกนะครับ ว่ามีความสวยงาม สู้น้ำตกอื่นๆเขาได้ไหม นะครับ ที่เคยท่องเที่ยวมานะครับไปดูกันครับผม ในส่วนของน้ำตกธารารักษ์นะครับ ครับไปดูกันครับ นะครับ น้ำตก ธารารักษ์ครับผมในส่วนของ น้ำจะไหลลงแอ่งตรงนี้นะครับตรงนี้น้ำจะลงมาหลายสายเหมือนกันน้ำตกตรงนี้ ดูความงดงามก็ สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ของน้ำตกแห่งนี้นะครับผม นี่คือส่วนของน้ำตกธารารักษ์ ดูนะครับเดี๋ยวผมไปถ่ายทำด้านในให้ดูนะครับ FC ส่วนน้ำตกธารารักษ์เดี๋ยวไปดูด้านบนครับ น้ำตกนี้ก็สวยงามครับอันนี้คือสะพานเลาะไปตาม แอ่งน้ำที่ลงแอ่งตรงนี้นะครับนี่เป็นสวนน้ำให้เด็กๆมาลงเล่นน้ำกัน นะครับโอ้โหปลาครับ ปลาตรงนี้จะเยอะมากครับจะเป็นปลาตะเพียนส่วนใหญ่เลยครับนี่ครับนี่เป็นส่วนของปลาที่น้ำตกธารารักษ์แห่งนี้นะครับผม ปลาจะเยอะมากครับ เป็นปลาตะเพียนครับนี่คือส่วนของน้ำตก พนาชาแนลจะ ซูมให้ดูนะครับมีส่วนของน้ำตกธารารักษ์ครับที่อยู่ตรง อำเภอ พบพระครับผมนี่คือน้ำตกธารารักษ์ครับ มาจากภูเขาสูงครับ ตรงนี้ครับผมน้ำตก ความสวยงามความอลังของน้ำตกตรงนี้นะครับจะเป็นยังไง ครับตกมาจากนี่ลงมาสู่สระบ่อปลานะครับ นี่ที่มีปลาอยู่นะครับ ปลาจะอยู่ด้านล่างครับ ส่วนน้ำตกก็ จะ ซูมขึ้นไปด้านบนนะครับดู ทางน้ำตกไหลผ่านมาว่าเป็นยังไง นะครับ ทางน้ำตกลง ไปหมดครับ สองสามทางเดี๋ยวไปดูด้านโน้นเขาเป็นยังไง ครับมาดูนะครับนี่คือในส่วนของน้ำตกธารารักษ์นะครับ ก็สวยงามอีกแบบหนึ่งครับผม น้ำตกแห่งนี้นะครับ ไหลบ่ามาจากภูเขาด้านบนที่จะเป็นสำนักสงฆ์หรือพระธาตุอยู่ด้านบนนะครับผม ทีแรกมองไกลๆคิดว่าน้ำตก มองจากถนนดูเหมือนน้ำตกที่ว่าสร้างขึ้นมานะครับแต่จริงๆแล้วเป็นลำธารที่น้ำธรรมชาตินะครับไหลลงมาในบ่อนี้ ถ้าเป็นน้ำที่สร้างขึ้นมาแล้วเปิดลงมานี่ก็คง ไม่สามารถปล่อยน้ำได้เยอะขนาดนี้นะครับในส่วนของน้ำตกธารารักษ์แห่งนี้นะครับ ก็มีความสวยงามโอ้ยมันเดี๋ยวผมขอมาดูปลากัน มาดูวังปลาตรงนี้ครับนี่คือปลาสร้อยล้วนๆนะครับปลาตะเพียนครับ โอ้เยอะมากครับปลาตะเพียนตรงน้ำตกแห่งนี้ครับ ก็มีปลานิลปลา อันนี้ปลาอะไรวะเนี่ย สีส้มๆเนี่ยสวยมากเลย มาปนกับเขาเนี่ย อีกตัวหนึ่งเนี่ย โอ้แม่ไปบูหรือเปล่าปลาทองยักษ์มั้งครับ สีส้มๆนี่ปลาเยอะมาก ครับมาเยี่ยมชมน้ำตกกันต่อว่า มีความสวยงามขนาดไหนนะครับน้ำตกธารารักษ์แห่งนี้ครับ ก็สามารถขึ้นไปเดินเล่นน้ำตกได้นะครับน้ำตกแห่งนี้ด้านบน ครับเราธนาก็คง ไม่ขึ้นไปแล้วครับการขึ้นไป พระเจดีย์ครับไม่ไปแล้วครับก็คงมาได้ประมาณนี้แหละครับ เราแก่แล้ว ด้วยเวลาด้วย คือ น้ำตกธารารักษ์ครับ น้ำตกที่สวยสดงดงามแห่งหนึ่งของ อำเภอพบพระแห่งนี้นะครับนี่ครับ ก็คือน้ำตกธารารักษ์นะครับผม จะไหลบ่ามาจากด้านบนเขาเลยนะครับตก น้ำตกธารารักษ์ มีเขาด้านบนนะครับ แล้วเขาจะไหลลงแอ่งใหญ่แห่งนี้นะครับ ไหลบ่าลงมาตามลำธารนะครับ เป็นสายๆลงมา น้ำตกแห่งนี้นะครับสวยงามอีกแบบหนึ่ง ครับ ตรงนี้ ลงมาตรงนี้ ด้านนี้เดี๋ยวก็ไปดูด้านบนดูครับว่าเป็นยังไง ทางขึ้นก็คงจะไปทางโน้นทางนี้ขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวพนาจะลองขึ้นไปดูครับว่าเป็นยังไงน้ำตกแห่งนี้ ก็เป็นน้ำตกใหญ่แห่งหนึ่งครับที่สวยงามมากๆเหมือนกันครับ ครับว่าเป็นยังไงครับนี่คือทานน้ำจากด้านล่างมาด้านบน ครับเดี๋ยวผมจะลองขึ้นตามลำน้ำไปดูว่าพอขึ้นได้ไหม ก็ไม่ลื่นนะครับตรงนี้ก็ สามารถก้าวขึ้นได้ครับ เป็นน้ำตกหินปูนครับที่ว่า สามารถเดินผ่านได้ตลอดนะครับอันนี้คือ ทางเขาขึ้นไปทางไหนผมไปดูอีกทีหนึ่งครับ ในส่วนของการไปเยี่ยมชมน้ำตกแห่งนี้นะครับ นี่ครับตามรอยกระแสน้ำมาครับ ว่าเป็นยังไง การขึ้นไปเยี่ยมดูน้ำตกแห่งนี้นะครับ คือน้ำตกที่เขากล่าว จากข้างบนลงสู่ข้างล่างนะครับผม ส่วนของน้ำตกแห่งนี้ครับ ความงดงามครับ น้ำตกธารารักษ์ครับ สวยงามครับ น้ำตกแห่งนี้ ไปดูด้านโน้นว่าเป็นยังไง ธารน้ำไหลหลั่ง สวยครับ น้ำตกธารารักษ์ครับ ก็เป็นน้ำตกที่สวยงามอีก รูปแบบหนึ่งสไตล์หนึ่งของเขาครับน้ำตกแห่งนี้ สวยงดงามครับน้ำตกธารารักษ์ สวยงามครับไปดูด้านบน ส่วนของน้ำตกแห่งนี้นะครับ นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกันปะปายครับด้านบนนี่ส่วนใหญ่จะลงเล่นแต่ข้างล่างกัน เพราะว่าข้างบนนี้ก็ ขึ้นมาไม่ค่อยลำบากนะแต่ก็ไม่ค่อยมีคนขึ้นมา มันก็สวยงามอีกแบบหนึ่งของ ฉบับของน้ำตกธารารักษ์แห่งนี้นะครับ นี่คือปล่องที่ตกมาจากภูเขา ด้านบนนะครับ ปล่องตกมาจากต้นคดาต้นไม้บังนะครับ จะมองเห็นภาพได้ประมาณนี้แหละ มุมหนึ่งของน้ำตกธารารักษ์นะครับ